ชีโร่ดิ พ่อมึงนี่ไว้ใจไม่ได้
ด้วยหนูก็ไม่ชอบ
ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงหาหนู
นี่ มันชอบมุดตรงวี่เพราะวี่
ไหน
มันอันนั้น
ตรงไหนนะ
มัน แบบมีที่มุดเยอะเพราะว่าวี่ผอม
สังคมก้มหน้า วิธี
มีที่มุดเยอะถ้ามุดทีเดียวนี่
พ่อมึงนี่นะจับนะ
ถ่ายนกหน่อย
มึงจะไม่ถ่ายนกอย่างเดียวเนี่ย
เห็นนกอยู่ในอะไรนะ ในกรงไม่ใช่กรง
แล้วบอกว่าห้ามถ่ายหนูยังจะ
มันอยู่ใน ก้อมกอด หนังผีดีกว่าก้า นกมันชอบหนังผี
นกมันได้ก็จะ
ถ้านกมันพูดได้นะจะเป็นไงนะอาก้า
ออก้าห่มผ้าตรงขาพี่พี่โป๊
ถ้านกพูดได้จะเป็นไงมันจะมาพูดว่า เด็กพวกนี้นี่
ขาพี่ก็พอโอเค พอไม่ต้องไปกวนมันกวนมันนอนทำไมมันนอนอยู่
ให้มันขึ้นมาอยู่บนหัวออก้าดีกว่า
ออก้าชอบนก
ชอบให้มันขึ้นมาบนหัว จับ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 
มันนอนอยู่ไม่ได้ไปกวนมันหรอก
กลาง
เฮ้ยมันนอนอยู่อะก้านี่ก็ อะไรเนี่ย
หนูขอให้มันอยู่ตรงนี้
มันซุกเข้าไปในหลังหนูแล้วค่ะ
โอ้สวยละ
มันรักหนู
จะทับตายไหมเนี่ย
โอ้ยเนาะมันก็อยู่ทีวีของมัน
อะไรปิดทำไมอะปิดทีวีทำไม
ไม่เป็นไรหมูกันครับ ไหนทำท่าออก้าจูบนกหน่อยสิลูก
อะไร
จูบนกกับแม่หน่อย
นี่
ให้นกจิกปาก
นกจูบจูบนกหน่อยจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ ออก้าจุ๊บจุ๊บนก
แต่บางครั้งก็ต้องให้ผัดกันไป เพราะบางครั้งก็เมื่อย ให้นกไปบนหัวเลย
ขึ้นมาเลยบินมาเลย
โอ้ย ทำนกมันจิกอะเจ็บ
แล้วถ้ามันขี้บนเตียงอะทำไง
ไม่รู้เหมือนกัน
มันขี้ตรงที่ออก้านอนอะ
มุด
อ้าวมันมุดเข้าไปแล้ว หาที่อุ่นแน่เลยมันทนจะหนาวแน่เลยหาที่อุ่น มันไม่ชอบความหนาวมันบอกขออยู่ห้องไม่แอร์ได้ไหม
ใช่ก็คิดอย่างนั้น
ขออยู่ห้องไม่แอร์ได้ไหมครับ
อย่าบอกนะว่าจะมาซุก
เขา
มันชอบน่ะไม่ต้องหลงไอหลงมานี่มาหลง
ปิด
ไอหลงมานี่มา
โอ้
เอ้ยปล่อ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 ยไอหลงมานี่ครับมา
หลงหลงหลง หลง
ไอหลงมานี่เร็ว
หลงหลง ไอ้หลงอย่าจิกไอ้หลง จะจับไอ้หลงอย่าจิกนะ
เก่งมาก
โอ๊ยโอ๊ย
เอามือซ้อนดีกว่าให้มันขึ้นน่ะ เอามือซ้อนให้มันขึ้นน่ะ
ได้ได้
มือซ้อนขึ้นขึ้นขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้น
เฮ้ยไอ้หลงไอ้หลง
ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ย
อะไร มันทิ่มได้นะทิ่มนกตายเลยนะ
ไอ้หลงไอ้หลง
ระวังมันทิ่มนะ
ไอ้หลงไอ้หลง จับไอ้หลงแม่ แม่
ทำไม มันทิ่มได้นะอุ้ยไม่ได้นะทิ่มนะทิ่มนะ
นี่เข็ม จับ
ทิ่ม ระวังทิ่มระวังทิ่ม
จับไอ้หลงไปหน่อยแม่
โอ๊ย
มันจะ